เช้านี้พี่กบอยู่ในสวนน้ำดำโอฉีนะของพี่กบนะครับ แปลงนี้ก็ปลูกมาตั้งแต่ เมื่อปี 66 นะประมาณสัก ประมาณมิถุนาปี 66 นะตอนนั้นเป็นช่วงหน้าฝนพอดีนะพฤษภามิถุนา ตอนนี้ทุเรียนก็2 ปีกว่า พี่กบทำทุเรียนนะครับปลูกทุเรียนเนี่ยพี่กบก็เน้นเขาเรียกว่า เริ่มต้นจากทุนน้อยจริงๆแล้วพี่กบปลูกล็อกข้างในนู้นนะครับก่อนเป็นกบชายน้ำแล้วก็ค่อยๆถมที่ตรงนี้เป็นที่ถมนะครับแล้วก็ เสริมโคกโดยการเอาลูกลังมาใส่ แล้วก็พี่กบก็จะปลูกต้นไม้อื่นๆนะในสวนนี่ข้างหลังเนี่ยเป็นไม้ป่าปลูกมาไว้ประมาณสัก20กว่าปีแล้วครับที่แปลงนี้ ซื้อไว้เมื่อ20ประมาณ23ปีนะพี่กบก็ซื้อแล้วก็ปลูกต้นไม้ แล้วก็ทำลำไยตอนนั้นก็ปลูกลำไยก็ได้ผลดีนะแต่ว่าสู้ค้างคาวไม่ได้ ก็ทิ้งไปทำงานประจำด้วยพอพี่กบ early จากงานประจำมาลาออกมาก็ มา ปลูก ทุเรียนแต่ยิ่งก่อนที่เริ่มต้นนะยังปลูกทุเรียนไม่ได้เพราะไม่มีทุนก็เริ่มมาสร้างเก็บเงินสร้างต่างๆแล้วตรงนี้เป็นท้องนาก็ขุดสระแล้วก็ถมที่นะเสร็จแล้วนะครับกว่าจะได้ลงมืออะไรเป็นเรื่องเป็นราวก็เนี่ยเพิ่งปลูกทุเรียนได้2ปีกว่าแล้วก็มีฝั่งนู้นนะก็ประมาณ3ปีกว่านะเป็นกบชายน้ำเป็นหมอนทองบ้างอะไรบ้าง ถามว่ามีเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าตอนที่กบมาอยู่นี้ก็มีการทำคอนเทนต์เรื่องราวของการ พาชมสวนทุเรียนอะไรต่างๆคือพี่กบเองอ่ะไม่มีความรู้เรื่องทุเรียนแต่มีมุมมองว่าทุเรียนเป็นพืชที่ ผู้คนน่ะสนใจให้ความสนใจอยากจะปลูกอยากจะอะไรต่ออะไรอยากทำตลาดอะไรหลายๆอย่างแล้วก็รวมถึงในเรื่องของการ เขาเรียกว่าหลายคนก็อยากจะทำการตลาดเรื่องปุ๋ยเรื่องยาเรื่องฮอร์โมนอะไรต่างๆเกี่ยวกับเรื่องทุเรียนเนี่ยแหละนะครับกบมองเห็นเรื่องนี้เมื่อประมาณสัก 5-6 ปีที่แล้วมองเรื่องนี้ก็มาทำการทำคลิปพาชมสวนนู่นนี่นั่นนะครับก็ถึงจุดหนึ่งก็ มีโอกาสได้ทำการตลาดขาย ปุ๋ยขายอะไรก็มีเพื่อนบางท่านถามว่าพี่กบตอนนี้หันมาขายแอมเวย์เหรอครับจริงๆพี่กบไม่ใช่แค่ขายนะฮะ พี่กบเนี่ยมาทำการตลาดขยายตลาดของการเกษตรของแอมเวย์แอมเวย์มันมีสินค้า ครอบคลุมเลยจาก <laughs> ครอบจักรวาลเลยนะแต่ว่าพี่กบก็มาจับเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแอปซ่าแล้วก็นิวทริแพลนท์เกี่ยวกับเรื่องปุ๋ยทางใบของแอมเวย์ คือไม่ใช่เป็นการมาขายครับแต่ผมมาทำเป็นธุรกิจนะคือเรียกว่าขยายโอกาสทางธุรกิจของแอมเวย์นะครับของโอกาสตรงนี้สำหรับพี่น้องชาวสวนอยากจะซื้อปุ๋ยอยากจะเปลี่ยนเอาของคุณภาพ ใครๆก็รู้จักเนาะว่าสินค้า แอมเวย์ ดีแต่หลายคนบอกว่าสินค้า แอมเวย์ ดีแต่มันแพง นะครับซึ่งก็ไม่ผิดหรอกในมุมมองนะครับบางคนเขาแค่รู้จักนะแต่เขาไม่รู้จริงถ้าเขารู้ว่าใช้ยังไงนะฮะใช้ อัตราส่วน หลักการใช้ที่ถูกต้องช่วงไหนยังไงควรให้ปุ๋ยให้อะไรต่างๆนะครับเขาจะรู้เลยว่าผลิตภัณฑ์ แอมเวย์ เนี่ยคุ้มค่า วันนี้นะเพื่อนๆนะผมว่าหลายๆคนเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนดูทุเรียนไปด้วยนะครับแล้วก็คุยไปด้วยนะผมว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะ บางคนเป็นเจ้าของสวนที่ประสบความสำเร็จมีทุนมากมายและตอนนี้ถือว่าฐานะการเป็นอยู่ที่ดีอ่ะสวนหลายคนเนี่ยเริ่มต้นจาก5ไร่10ไร่เมื่อ20ปีที่แล้ว แต่พอมาเจอจังหวะที่ทุเรียนเขาแพงราคาเขาดีบางคนก็ต่อยอดนะฮะเรียกว่าต่อยอดแล้วก็ซื้อที่ซื้อทางเพิ่มทำทุเรียนประสบความสำเร็จมากมาย เมื่อครับ ผมว่าหลายคนมีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีกว่าพี่กบเยอะ นะครับ แล้วผมเชื่อว่าท่านจะซื้อปุ๋ยราคาแค่ไหนเท่าไหร่ผมว่าหลายๆคนก็ซื้อได้ นะครับเพราะว่า ท่านมีความเป็นอยู่ที่ดีอยู่แล้วครับประสบความสำเร็จจากการทำทุเรียนมาเป็น 10-20 ปีนะฮะหลายคนเนี่ยนะครับสามารถ ซื้อที่ได้เป็นร้อยไร่เลยต่อยอดจากมีทุเรียนแค่ประมาณ5ไร่ถึง10ไร่เท่านั้นเองเมื่อ20ปีที่แล้ว แต่ถามว่า ถ้า นะฮะ ผลิตภัณฑ์ นิวทริแพลนท์ ของ แอมเวย์ เนี่ยไม่ดีจริงนะครับ วันนี้สวนใหญ่ๆเขาไม่ใช้หรอกถ้าใช้แล้วมันเปลือง มัน เขาเรียกว่ายังไง ต้นทุนมันสูงกว่าในท้องตลาดมากเกินเหตุนะครับ เขาคงไม่ใช้หรอกครับ อย่างพี่กบเองก็ไม่ได้ว่ามีฐานะที่ดีอะไรพอหันมาใช้ผลิตภัณฑ์ของ นิวทริแพลนท์ ของ แอมเวย์ เนี่ย เชื่อไหม พี่กบง่ายอ่ะชีวิตมันง่ายอ่ะเพื่อนอ่ะมาดูนะฮะ ถามว่ามันไม่มีอะไรมากเนี่ยอ่ะพี่กบให้ดูอันนี้คือมะนาวมีอยู่30ต้นตอนนี้ก็กำลังโต แล้วก็มะละกอปลูกแซมในนี้นะครับ แล้วก็เนี่ยอันนี้หนามดำโบยฉี เนี่ยตอนนี้ คือ มันกำลัง อายุแค่2ปีกว่าๆเนี่ยแตกใบมาดีมาก ไปกบให้ดูนะทุเรียนเนี่ยนะครับจริงๆแล้วทุเรียนสาวเนี่ย ถ้าปลูกทุเรียนรุ่นเนี่ยนะมันไม่ได้น่ายากเลยถ้าเราใช้ แนวทางที่ถูกต้องพี่กบไปเรียนรู้จาก ทางนิวทริแพลนท์นะเขาอธิบายเขาสอนนะครับพี่กบก็ไปเรียนรู้มาไปเข้าคอร์สเรียนอะไรต่างๆที่เขามีทุกครั้งก็เอาตัวเองเข้าไปเรียนรู้ ก็เลยมีความประทับใจมีความมั่นใจเชื่อมั่น ผลิตภัณฑ์ของนิวทริแพลนท์ของ แอมเวย์ นะครับเพื่อนๆมีอยู่ข้อหนึ่งผมประทับใจมากๆเลย ซื้อใช้แล้วไม่พอใจยินดีคืนเงินอันนี้นะผมว่าร้อยทั้งร้อยอ่ะ ใครก็อยากได้ คำมั่นสัญญาตัวนี้นะครับถ้าใช้ไม่ดียินดีคืนเงินซึ่งมันไม่มีในเรียกว่าในท้องตลาดอ่ะ คือมีที่ไหนบ้างนะที่ไม่พอใจแค่ใช้ขนาดเราใช้ไปแล้วครับ ไม่เกินอย่าเกินครึ่งหนึ่งของตัวนั้นนะ สามารถคืนได้ถ้าเราไม่พอใจ แต่ทำไมเขาอยู่ได้ถ้าคนคืนแย่งกันคืนใช้แล้วไม่พอใจคืนบริษัทอยู่ไม่ได้หรอกครับเพื่อนๆอันนี้คือสิ่งที่มันไม่มีในเขาเรียกว่าที่อื่นที่ไหนเลยนะฮะมีเงื่อนไขแบบนี้ผมชอบตรงนี้ไง เขารู้สึกว่าเขามี ความจริงใจนะครับต่อลูกค้าเป็นหลักสำคัญมากอะพี่กบเองนะ แค่ข้อนี้แค่เดียวพี่กบก็ happy แล้วครับพอมาใช้จริงๆก็จากตอนแรกเรามองว่าราคาค่อนข้างสูงกว่าท้องตลาด แต่ที่ไหนได้พอมาใช้แล้วก็ใช้อัตราประหยัดมาก มันมีความเข้มข้นสูงครับเพื่อนเพราะนั้นน่ะถ้าพี่กบใช้ปุ๋ยของ แอมเวย์ ได้นะครับผมว่าชาวสวนทุเรียน มือก่อนๆที่พี่กบทำสวนมาก่อนนะมีทุนมีเงิน ในกระเป๋ามาก่อนเพราะว่าทุกคนนะฮะสามารถหยิบจับผลิตภัณฑ์ปุ๋ยของ แอมเวย์ ใช้ได้ทุกคน ถ้าใช้อย่างเปิดใจนะเพื่อนๆต้องเปิดใจนะแต่ถ้าเพื่อนๆปิดใจนะไม่ยอมรับฟังสิ่งใหม่ๆไม่ยอมรู้ข้อมูลใหม่ๆเพื่อนๆก็อาจจะ เหมือนคือไม่โชคดีอ่ะคือท่านก็ยังโชคไม่ดีอ่ะแต่ถ้าท่านเปิดใจเมื่อไหร่ท่านจะโชคดีเลยท่านจะเห็นอะไรอีกเยอะเลยนะครับว่า มันมีสิ่งที่ดีซ่อนอีกเยอะเลยไม่งั้น แอมเวย์ เขา อยู่ได้มาถึงเกือบ40 ปีในประเทศไทยได้ยังไงใช่ไหมอันนี้พี่กบก็ประทับใจนะครับแล้วก็มาเล่าให้เพื่อนฟังแล้วพี่กบอยากบอกว่าพี่กบไม่ใช่แค่ขายนะครับพี่กบทำธุรกิจแอมเวย์เลยตอนนี้นะครับซึ่งตอนนี้มีผู้คนนะฮะกำลังหันมาเปลี่ยนมา ใช้แนวทางที่พี่กบแนะนำนี้เยอะขึ้นนะครับเยอะขึ้น ถือว่า ก็มันเป็น มุมมองในพี่กบมองว่า ถ้าเรา ทำทุเรียนแล้วเรารอทุเรียน นะเก็บผลผลิตทุเรียนท่านเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับตั้งแต่ปลูกมาเนี่ย3 จะ 2 จะ 3 ปีแล้วยังไม่ได้ผลผลิตเลย ถ้าเรารอผลผลิตทุเรียนอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ครับ นะฮะแล้วแต่ยุคนี้มันมีโลกออนไลน์โลกโซเชียลอะไรต่างๆแล้วถ้าเราแบบ เฮ้ยเราใช้ดีอ่ะใช้ของเขาดีอ่ะแล้วเราไปบอกต่อยี่ห้ออื่นนะเราได้อะไรบ้าง เราได้ทำตลาดกับเขาไหมแล้วระบบการตลาดของเขาเนี่ยยุติธรรมไหม มีความซื่อสัตย์จริงใจกับเราแค่ไหนไม่ใช่ทำไปทำมาสุดท้ายพอเขาดังเขานั่นแหละเขาขายเองแล้วเราเป็นคนทำตลาด ทำไงอ่ะทีนี้ นะครับ กลายเป็นว่าเราก็ถูกทิ้งนะครับจริงๆนะเรื่องนี้มันเป็นอย่างนี้เราไม่ว่าเขาหรอกถ้าระบบการตลาดแบบบ้านๆแบบชั้นเดียวฮะ แต่ของ แอมเวย์เนี่ยเขา ทำการตลาดโดยให้ทุกคนนะ เขาเรียกว่า ใช้ดีแล้วเกิดการบอกต่อ อาจจะต้องเอาตัวเองเข้ามาสู่ในระบบแอมเวย์ไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้วใครจะ มาทำโดยที่ไม่มีเงื่อนไขกฎเกณฑ์เขาต้องมีกฎเกณฑ์มีกติกา แค่เริ่มต้นก็เข้ามาเป็นสมาชิกหรือทำธุรกิจกับแอมเวย์แค่นั้นเอง มันจะได้รู้ว่าใครเป็นใครนะครับมีข้อมูลมีอะไรต่างๆแล้วก็ แอมเวย์ก็พร้อมที่ support สนับสนุน แนวทางการทำธุรกิจให้ถูกกฎจรรยาบรรณสำคัญมากเลยตรงนี้นะครับพี่กบก็ มา ร่วมกับเขาประมาณ5เดือนนะฮะเข้าเดือนที่5เนี่ยพี่กบเห็นเลยว่าเขามีความ มืออาชีพมาก นะตัวบริษัทนี้เขามีความเป็นมืออาชีพมากแล้วก็เขาจะ มีความยั่งยืนเนาะเพราะว่าธุรกิจนี้เขาอยู่มาในประเทศไทยมามากกว่า40ปี นะมากกว่า30ปีนะครับก็ตอนนี้กำลังจะขยับเข้าถึง40ปีนะครับเป็นอะไรที่ ใครๆก็รู้เนาะรู้จักนะครับแต่ส่วนใหญ่รู้จักนะไม่ค่อยรู้จริง ว่านี่แหละคืออย่างพี่กบเนี่ยทำเกษตรไปด้วยทำสื่อไปด้วยหลายคนบอกว่าทำสื่อแล้วมาขายของก็ผมมันเป็นช่องพี่กบเนาะพี่กบก็ทำเป็นอาชีพเนาะทำเป็นรายได้เนาะพี่กบก็จะไม่ใช่ว่ามาทำแบบ งานการกุศลอะไรนะเราก็แต่พี่กบเองก็พยายามเลือกสรรสิ่งที่พี่กบคิดว่าดีแล้วอะดีที่สุดอะ ตอนนั้นอาจจะเป็นมุมมองแค่มุมหนึ่งแต่พอเวลาเปลี่ยนนะความคิดเราเปลี่ยน นะเราก็พัฒนานะการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์เลือกใช้ product อะไรต่างๆที่ว่าดีเนี่ยพี่กบก็หันมาใช้สินค้า แอมเวย์ เนี่ย ก็ดีแล้วก็ไม่ต้องยุ่งยากเลยทางดินก็มีซอยพลัสนะทางใบก็มี ตัวปุ๋ยทางใบ จดทะเบียนปุ๋ยหมดเลยนะครับแล้วก็มีแอปซ่าเป็นตัวกระจายสารซึ่งแอปซ่าก็นะขาดไม่ได้เลยถ้าไม่มีแอปซ่าผมจะไม่พ่นยาเลย เพราะตัวแอปซ่าทำให้ผมปัจจุบันนี้เชื่อไหม ยาเคมีผมใช้น้อยมาก นะทุเรียนก็ไม่เสียหายอะไรมากมายแล้วเราก็ได้เคล็ดลับความรู้ต่างๆจากการไปอบรมไปเรียนรู้จากทาง MA เขาสอนนะให้เราเรียนรู้แนวทางต่างๆมีผู้แนะนำที่มีประสบการณ์มีความเป็นมืออาชีพมาบอกต่อเรื่องราวต่างๆเนี่ยพี่กบก็เลยวันนี้ขอคุยเรื่องนี้ทำคลิปเรื่องนี้ ให้เพื่อนๆได้ผู้ที่สนใจนะใครไม่สนใจก็ไม่เป็นไรนะครับผู้ที่สนใจอยากจะมองหา การสร้างรายได้สร้างอาชีพเสริมจากการที่เราเป็นเกษตรกรอยู่แล้วยูทูบเบอร์ทั้งหลายที่กำลังทำ YouTube ยังไม่รู้ทิศทางนะว่าจะไปไหนมีคนติดตามเยอะแยะอยู่แต่ยังไม่รู้อะไรที่จะสร้างความยั่งยืนความมั่นคงในอนาคตนะผมว่าเรื่องแอมเวย์ เนี่ยเป็นเรื่องที่น่ามองอย่างยิ่งนะผมเข้ามาแล้วในระยะเวลา5เดือน ผมเห็นหลายสิ่งหลายอย่างแล้วพี่กบเองก็กำลัง เรียกว่าพูดง่ายๆนะ เริ่มประสบความสำเร็จขยับในตำแหน่งที่สูงขึ้นสูงขึ้น ตอนนี้พี่กบเบรก 21% เป็นเข็มเงินด้วยระยะเวลาแค่เนี้ย4เดือนที่ผ่านมา ตอนนี้เดือนที่5ก็ตั้งใจนะฮะว่าจะทำธุรกิจให้มัน ประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นต่อไปนะครับแล้วก็คิดว่า จะ ขยายตลาดเรื่องการเกษตรนี้ให้ไปสู่ผู้คน ที่กำลังมองหาโอกาส คนไหนที่มองหาโอกาสนะฮะจับมือพี่กบไว้ ทั่วประเทศเลยนะครับตอนนี้ผมเองก็ตั้งใจที่จะเรียกว่าขยายธุรกิจไป ทั่วประเทศเลยนะครับ แม้กระทั่งต่างประเทศก็กำลังสนใจเลยอย่างเวียดนามเนี่ยถ้าผมมีโอกาสผมก็จะขยายไปที่เวียดนามด้วยมาเลด้วยอะไรเงี้ยนะครับ ก็มันสามารถทำได้ไปทุกที่เลยเพราะทุกที่มีทุเรียนนะครับ เนี่ยก็คือสิ่งที่ผมมองนะเพราะนั้น แอมเวย์เนี่ยนะครับแค่เราใช้ดีเริ่มต้นจากการใช้สินค้าก่อนนะเพื่อนครับอย่าเริ่มต้นไปขายของก่อนนะฮะ แค่ผมใช้มา2ปีแล้วครับเพื่อนครับแอปซ่าเนี่ยใช้มา2ปีนิวทริแพลนท์เนี่ยใช้มาตั้งแต่2ปีแล้วค่อยๆใช้ผมพ่นแค่ตอนแรกๆนะเดือนละครั้ง พ่นทางใบตอนหลังผมก็โอเค ก็ทุเรียนมันเริ่ม จะเอาลูกอะไรด้วยก็2เดือนครั้งเดือนละ2ครั้งคือ15วันพ่นครั้ง ผมพ่นปุ๋ยทางใบ15วันครั้งนะเพื่อนครับ เนี่ยแล้วการ ใช้ไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนนะครับมีผลิตภัณฑ์อยู่7ชนิดเท่านั้นเองบวกอีกอย่างหนึ่งคือแอปซ่าตัวสารเสริมประสิทธิภาพ กระจายสารนะ ช่วยทำให้ การเปียกของใบแล้วก็ช่วยให้ดินฟูนะทำให้น้ำใต้ดินเก็บรักษาน้ำใต้ดินได้ดีขึ้นแอปซ่าดีมากแล้วก็มีซอยพลัสทางดินแอปซ่าบวกซอยพลัสใช้ทางดินนอกนั้นใช้ทางใบหมดเลยครับใช้ทางอากาศหมดเลย ตัวนิวทริแพลนท์ของ แอมเวย์ สุดยอดมากใครที่อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะทักพี่กบมาแล้วก็ติดต่อทักไลน์พี่กบมาและเบอร์โทรใต้คลิปนี้เพื่อนครับไม่ต้อง ปิดโอกาสตัวเองอย่าปิดโอกาสให้ คือใครเขาบอกว่าใครไม่เปิดโอกาสให้ตัวเรา ใครไม่เปิดโอกาสให้เราไม่เศร้าเท่ากับเราไม่เปิดโอกาสให้กับตัวเอง แอมเวย์อยู่ในประเทศไทยมาเกือบ40 ปีแล้ว ผลิตภัณฑ์ปุ๋ยของแอมเวย์นะ เราแค่หันมาซื้อใช้ สามารถสร้างธุรกิจได้เหมือนพี่กบ ซื้อใช้ใช้ดีประทับใจ ต่อให้ใครสั่งให้ผมเลิกใช้ผลิตภัณฑ์แอมเวย์ ไม่ใช่แค่ปุ๋ยอย่างเดียวนะมีทุกอย่างเลยไม่ว่าในครัวเรือนอาหารเสริมทุกอย่างเครื่องกรองน้ำกรองอากาศมีทุกอย่างเลยผมเองก็เริ่มใช้ ค่อยๆใช้สินค้าของแอมเวย์ ชีวิตเรามีคุณค่าชีวิตเรามีราคาแพง เราต้องเลือกสินค้าที่มีคุณภาพใส่เข้าไปในตัวเราต้นไม้เรามีคุณค่าต้นไม้เรา เราก็รักต้นไม้เราเราก็ต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพให้กับเขาเราจะได้ผลผลิตดีๆนะฮะแล้วต้นไม้แข็งแรงยั่งยืนให้ผลผลิตยิ่งเติบโตยิ่งยั่งยืนขึ้นนะก็ต้องใช้ผลิตภัณฑ์ที่มันจะไม่ทำลายต้นไม้เราไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม นะพี่กบใช้ยาเคมีน้อยมากแต่ก็มีใช้บ้างแล้วแต่ก็ไม่ได้ว่าหนักหนาอะไรเพราะต้นไม้มันแข็งแรง วันนี้เพื่อนๆครับพี่กบอยากจะ เชิญชวนทุกท่านที่กำลังมองหาโอกาส วันนี้ธุรกิจแอมเวย์เป็นธุรกิจหนึ่งที่น่าจับตามองเป็นอย่างมาก ตอนนี้ระบบเว็บไซต์ระบบการสั่งซื้อระบบทุกอย่างเขา perfect มากนะครับ มีฐานข้อมูลแข็งแกร่งนะข้อมูลผลิตภัณฑ์มีในเว็บไซต์หมดเลยนะอันนี้แค่ในเว็บไซต์นะ แอมเวย์ยังมี ช็อป แอมเวย์ แอมเวย์ช็อปนะฮะเรียกว่าเป็น ศูนย์กระจายสินค้าในจังหวัดต่างๆทุกจังหวัดนะครับมีมากกว่า82 แห่งนะถือว่าสุดยอดมากเลยบางจังหวัดมี2แห่งเลย นะแอมเวย์มีระบบการเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นมี partner มีที่ปรึกษามีคนประสบความสำเร็จมากมายทั้งใน ส่วนในกรุงเทพหรือในต่างจังหวัดมีทุกที่เลยนะฮะ ผมว่าเพื่อนๆทำงานทุกวันนี้ทุกคนก็อยากมีชีวิตที่ดีอยากมีรายได้อยากมีอาชีพที่มั่นคง ธุรกิจแอมเวย์ถ้าเราทำประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง สำเร็จแล้วมันเสร็จนะครับ แล้วก็ เราก็สามารถ ช่วยเหลือผู้คน ได้ไม่มีขีดจำกัดนะครับ มี คนอยู่ที่ไหนนะ โอกาสเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้ว มาเรียนรู้ด้วยกันเพื่อนๆ เข้ามาอยู่ในระบบ เข้ามาใช้ผลิตภัณฑ์ก่อนนะครับผลิตภัณฑ์นะ เคยใช้ท้องตลาดอะไรนะครับ เพื่อนๆลองเปลี่ยนมาใช้ดูแบ่งก็ได้นะครับแยกโซนนี้ใช้ท้องตลาดโซนนี้มาใช้ของผลิตภัณฑ์ของ แอมเวย์ ของปุ๋ยของ แอมเวย์ ลองสังเกตดูเพื่อนๆไม่ลองไม่รู้นะ อย่า ตัดสินอะไรโดยที่เรายังไม่ได้เข้าไปสัมผัสเข้าไปรู้จัก นะและก็รู้จริง วันนี้เพื่อนๆให้โอกาสกับตัวเองนะเข้ามา ติดต่อพี่กบได้นะในเบอร์โทรใต้คลิปนี้แล้วก็ add ไลน์ ID ไลน์มาได้นะครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ